มีนอนป่ะน่ะ อืม โอเคเอาเฮ้ยมีรูนด้วยน้องหารูนก่อน เหี้ยด่านนี้หารถไฟยากเลยนะเนี่ย ดูก่อนนะข้างในนี้มีไหม โอเคไม่มีไม่มี อุ้ยเชี่ย อ่ะ โอ้โห วินวอลอีกแล้วไม่ได้เอาสายจุกมาด้วยเนี่ย จุกเด็ก เรา ทำได้แค่เป็นแค่จุกเด็กเท่านั้น แตกโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย กูโดนก่อยอีกแล้ว โอ้ยเพื่อนล้มละเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อน อุ้มปะเนี่ย โอเคอุ้มเราไปช่วยเพื่อน ห้องวีปะเนี่ยเฮ้ย โอเคห้องวีไม่ใช่ เอ้ยเอาฮิวก่อน ฮิวเร็วเรามีฮิวเร็ว ฮิวเร็วมาก ฮิวเร็วมาก ถ้าเกิดว่ามีโทเทมนะโทเทมพร เร็วกว่านี้อีก รถไฟอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย หาก่อน เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เราไปแล้วสามเครื่อง เรียบร้อยเนี่ยเป็นไงล่ะแล้วก็เนี่ยแล้วก็จะเสร็จไปสี่เครื่องแล้วเนี่ยประมาทไง แขวนได้แค่คนเดียวเองนะเนี่ยเออ คือแบบเซอร์ปั่นสนุกเลยอะ เรียบร้อย เนี่ยมันมึงไม่มึงไม่ได้แขวนใครแน่เนี่ยมึงไล่ไม่สุดเนี่ยเพื่อน มันต้องแบบ วิ่งขึ้นไปปั่น สวย โนวันปะเนี่ย มีโนวันปะน่ะ อุ้ยโอ้โหเอาแล้วไง เฉย เราต้องไปวิ่งหาโนวันอีก เราแต่เราแบบเป็นเราต้องช่วยเพื่อนไง เออ อยู่ไหนวะเนี่ยทนน้ำไฟ เอ้ยสวยดิอ้าวอ้าวอ้าว มาเลยมากูมี Borrowed Time ด้วยมี Borrowed Time ด้วย บอกเลยมึง เรียบร้อย เอ้าไปไหนนี่นี่นี่บทบล็อกบล็อกบล็อก เอาออกเกม <laughs> ออกเกมเลยโอ้เป็นไงล่ะบอกแล้วมึงมึงประมาทไงเออ โอ้โหเป็นไงล่ะ เออ โอ้คนไทยด้วยนะเออ ประมาทโอ้โหแต่คะแนนเราน้อยสุดเลยว่ะ